ฟางข้าวเหลือใช้จำนวนมากถูกนำมาต่อยอดเป็นกระดาษและนำไปประดิษฐ์เป็นดอกดารารัตน์ซึ่งกลุ่มแม่บ้านแสงตะวันและชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลกระแชงอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีได้ร่วมแรงร่วมใจกันน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนำฟางข้าวเหลือใช้มาเพิ่มมูลค่าและนำวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในชุมชนมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณผู้ชมคะชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลกระแชงจังหวัดปทุมธานีทุกๆวันเด็กๆและผู้ใหญ่ก็จะเข้ามารวมตัวกันที่วัดไก่เตี้ยเพื่อทำดอกดารารัตน์จากฟางข้าวเพื่อถวายในพระราชพิธีพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นางชมบุญบัวหลวงประธานกลุ่มแม่บ้านแสงตะวันเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ถ่ายทอดความรู้การทำกระดาษจากฟางข้าวและสอนทำดอกไม้ประดิษฐ์จากฟางข้าวให้กับกลุ่มแม่บ้านแสงตะวันจากนั้นจึงเชิญชวนให้ชาวบ้านภายในพื้นที่ร่วมกันประดิษฐ์ดอกดารารัตน์จากฟางข้าวจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกซึ่งกว่าจะออกมาเป็นดอกดารารัตน์ที่สวยงามมีขั้นตอนการทำที่ซับซ้อนและต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก
ก็เอามา มาพักไว้ที่วัด แล้วก็เอามาแช่ พอแช่เสร็จขั้นตอน พอแช่ฟางเสร็จเราก็เอามาสับ พอสับเสร็จแล้วก็ต้องเอามาต้มมาค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ พอต้มเสร็จแล้วก็มาปั่น ต้องต้มถึงสองชั่วโมงนะคะ พอปั่นเสร็จค่อยเอาไปใส่เฟรมตากแดด ถ้าแดดดีๆสองชั่วโมงก็แห้งอะค่ะ ดอกดารารัตน์เนี่ยก็บอกว่าถ้าเผื่อ เราไม่ได้ไปที่ท้องสนามหลวงชาวบ้านเราในชุมชนเราก็มาอยู่ที่วัดเกเตี้ยนี้เราก็จะทำดอกดารารัตน์ถวายให้พ่อหลวงกัน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก ที่ตั้งใจกันไว้อะค่ะ
แม้การประดิษฐ์ดอกดารารัตน์จะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนตั้งแต่กระบวนการทำกระดาษจนนำมาสู่การประดิษฐ์เป็นรูปดอกแต่กลุ่มแม่บ้านก็ไม่เคยย่อท้อและไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจประดิษฐ์ดอกไม้แต่ละดอกอย่างสุดฝีมือและรู้สึกปลาบปลื้มที่มีส่วนร่วมในการเตรียมดอกไม้จันทร์เพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จะมีคนเขามาสอนก่อนนะคะ พอมีคนเขามาสอนพวก คุณประธานเขาก็จะพากลุ่มของพวกเราเนี่ยสืบทอดแล้วก็ ทำการฝึกปึก
เอา ทากาวแล้วก็เอาลวดวางตรงกลางก็เอาใบประกบกันอีกที
ทำยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก อันนี้ใครสอนเลย
คุณแม่ ก็ว่างๆก็มาช่วยแม่ทำเนี้ย ตากกระดาษบ้าง
กว่าจะได้ดอกหนึ่งเนี่ยเราทำใช้เวลานานไหม
ไม่นาน
ชื่อดอกดารารัตน์มาจากนายอาทรจันทวิมลประธานมูลนิธิส่งเสริมการลูกเสือแห่งประเทศไทยเป็นผู้ตั้งขึ้นเป็นภาษาไทยจากชื่อของดอกแดฟโฟดิลมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่ด้วยคำว่าดาราหมายถึงดวงดาวส่วนคำว่ารัตน์แปลว่าแก้วคือสิ่งที่มีค่าจึงเป็นดอกไม้ที่มีความหมายอย่างยิ่งของเหล่าปวงชนชาวไทยที่ได้ร่วมกันทำดอกดารารัตน์เป็นดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เราทำ กระดาษจากฟางข้าวเนี่ยมองแล้ว เราว่าเรายากหลายขั้นตอนเหนื่อยมาก แต่เราลองกลับไปดูพระองค์ท่านท่านเหนื่อยมากกว่าเราเยอะ เลยพวกเราก็ ความเหนื่อยไม่มีเลยค่ะเดี๋ยวนี้ ขั้นตอนที่ยากหลายขั้นตอนที่กว่าจะมาเป็นกระดาษไม่มีสำหรับในชุมชนนี้แล้วค่ะเราร่วมแรงร่วมใจกันพระองค์ท่านเหนื่อยกว่าพวกเรามากค่ะ
สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพชนรดีสุนทรโชติช่วง ทีเอ็นเอ็น ช่อง สิบหก รายงาน